สวัสดีค่ะ การเล่าเรื่องในอดีตนอกจาก
Past simple.
ก็ยังมี
Past continuous tense.
นะคะซึ่งคือเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นต่อเนื่อง ณ จุดเวลาหนึ่งในอดีตค่ะ โครงสร้างบอกเล่า คือ ประธาน ตามด้วย was หรือ were และ verb ไอ เอ็น จี ค่ะ
I, he, she, it.
ใช้ was ส่วน
You, we, they.
ใช้ were นะคะ ตัวอย่างเช่น
She was studying all afternoon.
ประโยคปฏิเสธ แค่เติม not
Lang, was, were.
ค่ะ
We were not sleeping.
ประโยคคำถาม ก็สลับ
Was, were.
มาไว้หน้าประธานค่ะ
Was he cooking when you came home?
ต่อไป หลักการใช้หนึ่งคือเหตุการณ์ที่กำลังเกิด ณ เวลาเจาะจงในอดีตค่ะ
I was eating breakfast at eight a m yesterday.
เหตุการณ์ที่กำลังเกิด แล้วมีเหตุการณ์อื่นเข้ามาแทรก เหตุการณ์ที่เกิดก่อนใช้
Past continuous.
เหตุการณ์ที่แทรกใช้
Past simple.
ค่ะ
I was taking a shower when the phone rang.
สาม สองเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นพร้อมกันในอดีต ใช่
Past continuous.
ทั้งคู่ค่ะ
He was driving while his wife was sleeping.
เทคนิคการสังเกต คือคำบอกเวลาที่เจาะจง
Finn. All day, all night.
และคำเชื่อมค่ะ
When?
แปลว่าเมื่อ ใช้กับเหตุการณ์ที่แทรก มักตามด้วย
Past simple.
ค่ะ ส่วน
While.
และ
As.
แปลว่าขณะที่ ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดพร้อมกัน มักตามด้วย
Past continuous ka.
ข้อควรระวังคือ ห้ามใช้ tense นี้กับ
StativeVerbs.
นะคะ คือกริยาที่แสดงสภาวะ ความรู้สึก หรือการรับรู้
Fin. Know, love, like, understand, see, hear.
ค่ะ คำเหล่านี้ ให้ใช้
Past simple tense than.
เราจะไม่พูดว่า
I was liking.
แต่จะพูดว่า
I liked.
ค่ะ